คนมีทุกข์หมดมีทุกข์มากหรือน้อยเท่านั้นพระศาสดาเห็นเลยว่าขณะจิตเดียวที่ไม่มีความทุกข์เลยเนี่ยไม่มีเลยสำหรับปุถุชนในโลกเนี่ยเว้นอลาหาันขีณาสศกเท่านั้นที่ไม่มีความทุกข์แม้ชั่วขณะจิตเรานั่งสมาธิเนี่ยเราลองนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยนะยมว่า มีไหมสักครั้งหนึ่งที่ไม่มีสักขณะจิตที่ไม่คิดอกุศลหวัวไม่ได้เลยนะนั่งสิบครั้งก็มีสิบครั้งนะนั่งร้อยครั้งก็มีร้อยครั้งใครสามารถที่ไม่คิดอกุศลได้เลยแม้เท่าปลายขนรายที่เข้าไปสัมผัสพระองค์เปรียบเทียบปลายขนสัตว ในส่วนที่สุดไม่สัมผัสอกุศลเลยใครทำได้อย่างเนี้พระาส,สดาจะพยากรว่าคนนั้นจะปรินิพานในปัจจุบันในอัตภาพเนี้ยก่อนตายปรินิพานแน่นอนเนี่ยพระองค์บอกวิธีไปแล้วดังนั้นถ้าเราอยากจะปรินิพานในปัจจุบันเนี่ยไม่ยากเลยอยู่ที่ความเพียรทำยังไงให้จิตมันเป็นกุศลตลอด 24ชั่วโมงทุกวินาทีทุกเซียววินาทีไม่สัมผัสอกุศลเลยปุ๊บเนี่ยโยมปรินิพผ่านแน่นอนตามการพยากรณ์ของพระศาสดา,ศาหรือกำลังมีความทุกข์แล้วอยากจะแก้ทุกข์ใช่ไหม,มเหมือนยักษ์สกุลบุตรเนี่ยลูกคนรวยเกิดความทุกข์มากเดินเข้ามาในป่า บอกที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอมาเจอพระเจ้าพอดีพระเจ้าก็เลยตอบสวนไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องยัสศสาศา์ก็เลยเอยสนใจนะมาขอฟังธรรมะหน่อยเพราะว่าประสบความทุกข์ในชีวิตของตัวเองนะไม่มีวิธีแก่